มาค่ะทุกคนวันนี้กิ๊กได้ item ใหม่มานะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็น Mille Snail White Primer นะคะ SPF 50 PA 1บวกนะคะ ตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นที่สุดของ Primer ซึ่งกิ๊กไปดูรีวิวมาแล้วนะคะ ก็คือเต็ม 10 นี้ให้แบบให้หมื่นนะทุกคน ตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าจะอำพรางรูขุมขนและทำให้เมคอัพติดทนยาวนานนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสโอ้ยมอบความชุ่มชื้นควบคุมความมันไม่ทำให้หมองคล้ำบำรุงผิวนู่นนี่นั่นโอ้โหทุกคนสรรพคุณจัดเต็มมากไม่ใช่แค่ primer แบบธรรมดานะไม่ใช่แค่เบลอรูขุมขนนะมีทั้งกันแดดแล้วก็มีทั้งบำรุงนะคะ วันนี้กิ๊กจะมาแกะซองแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังเลยนะคะ แบบสดๆเลยนะ มาค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ อันนี้กิ๊กยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะกิ๊กลงเฉพาะ ครีมบำรุงหรือว่าสกินแคร์เท่านั้นนะคะให้ทุกคนดูรูขุมขนกิ๊กเอาไว้นะคะ เริ่มเลยค่ะ แกะเลย โอเค มาค่ะ ให้ทุกคนดูเนื้อนะคะกิ๊กก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ อันนี้คือพรีวิวเลยแหละ ตัวนี้เขาให้มาอยู่ที่ 6 กรัมนะคะ ว้าวเนื้อจะเป็นเนื้อแบบ จะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อครีมนะคะ ก็มีความไม่เหลวมากนะคะ จะมีความเกาะตัวให้ทุกคนดูเดี๋ยวกิ๊กลงให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะคะ ข้างขวานะ แบบนี้นะ เนื้อจะหอมหน่อยๆนะคะ หอมเหมือนครีมอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่กลิ่นนี้แบบคุ้นอยู่นะ ที่กิ๊กชอบตบนะคะเพราะว่ากิ๊กรู้สึกว่ามันจะทำให้แบบไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็เข้าผิวดีอะค่ะทุกคน ก็เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ซึมไวในระดับหนึ่งนะคะ โอเคได้แล้ว ให้ทุกคนดูงาน ก็จะเบลอรูขุมขนแล้วหน้ามันจะดูแบบ glow ขึ้นนะทุกคนเห็นไหมคะอันนี้ก็คือหน้าก่อนลงกับหน้าหลังลงอะคือแบบเอาจริงนะทาแป้งก็ได้เลยนะทุกคน คือแบบ คือทุกคนดู ลองเลิศอยู่นะ ค่ะเดี๋ยวกิ๊กจะลงตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะแล้วก็ลงอีกข้างหนึ่งไปเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้รูขุมขนกิ๊กค่อนข้างกว้างนะ วันนี้กิ๊กก็จะ test เราก็จะใช้รองBB รองพื้นนะคะ ตัวที่กิ๊กชอบที่สุดนะ อ๋อชอบที่สุด ที่แบบว่าที่คุ้นเคยที่สุดดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มีอีกตัวหนึ่งที่มันมาแทนที่กันแล้ว แต่ว่าตัวนั้นจะมีความแบบคุมมันดีกว่า matte กว่านะคะ โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะคะ คือเนื้อจะแบบ เนื้อจะหอมๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ทาลงไปเท่าที่กิ๊กดูบนฝ่ามือก็คือจะแบบจะขาวขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูชุ่มชื้นนะคะ คือแบบรู้สึกชอบนะ คือการที่เมคอัพจะติดทนนะส่วนหนึ่งก็คือผิวเราจะต้องชุ่มชื้นนะทุกคนถ้าเกิดหน้าเราแห้ง คือกิ๊กสงสัยว่าแบบ คือแบบอ้าวทำไมทาวันนี้ครีมตัวเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างรองพื้นเดิมทำไมวันนี้ติดวันนี้ไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับการพักผ่อนด้วยนะคะ การพักผ่อนจะทำให้แบบหน้าในวันนั้นๆมีความแห้งและน่าจะมันมากนะถ้าพักผ่อนน้อยนะคะ เราไปลำดับถัดไปเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะทุกคนจะเป็นฟองน้ำที่กิ๊กชุบน้ำมาแล้วกับ BB ของ BK ตัวนี้นะคะที่กิ๊กชอบตอนนี้นางเป็นเบอร์2หมายถึงว่าเป็นอันดับที่2ในใจกิ๊กอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับ BB หรือรองพื้นซองนะคะ ตัวนี้ก็คือเบาสบายหน้านะคะ แต่ว่าคุมมันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะด้วยความที่แบบเขาจะมีแบบบำรุงเข้ามาด้วยอะค่ะ ลงเลยนะคะ อุ๊ยคือแค่ลงไพรเมอร์ไปก็รู้สึกแบบรู้สึกว้าวแล้วทุกคนหน้าก็มีความแบบเขาเรียกว่ามีความฉ่ำขึ้นมา bright ขึ้นมาแล้วอะแอบคิดว่าเอ๊ะไม่ต้องลง BB หรือว่าลงพื้นเลยก็ได้นะจริงๆ โอเค ไปค่ะกิ๊กจะใช้ฟองน้ำนะคะที่กิ๊กชุบน้ำมาแล้วนะที่กิ๊กชอบชุบน้ำเพราะว่ามันจะได้เนื้อสัมผัสที่บางเบาแล้วก็รู้สึกเย็นสดชื่นนะคะขณะที่เกลี่ยรองพื้นนะถ้าไม่ชุบน้ำก็ได้ค่ะจะได้สัมผัสที่แน่นกว่านะคะแล้วก็แต่ว่ารองพื้นมันก็จะแอบไปติดอยู่ที่ฟองน้ำเยอะนะคะถ้าเกิดไม่ชุบน้ำนะ ถ้าเกิดชุบน้ำกิ๊กจะลงเพิ่มอีก layer หนึ่งก็ได้ค่ะได้เลย เนี่ยพอชุบน้ำแล้วก็บิดมันมามันจะมีความแต่งไปแบบ สบายหน้าไปอะทุกคน แล้วก็ข้อดีของการใช้ฟองน้ำก็คือจะเข้าได้ทุกมุมของใบหน้านะคะเห็นไหมคะแบบนี้ ก็คอของเราโอเคก็ได้งานผิวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวกิ๊กจะไปปัดแก้มแล้วนะ มาค่ะปัดแก้มตัวนี้ที่อยู่คู่กับของTHA by น้องฉัตรนะคะตัวนี้กิ๊กใช้กิ๊กไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่กิ๊กจะใช้เวลาที่แบบเดินทางค่ะมันสะดวกนะคือสีนะคะเห็นไหมคะสีก็ตอนทาค่ะดูแจ่มดีนะคะแต่ว่าน้องจะมีความแบบไม่ค่อยชัดเดี๋ยวกิ๊กจะตบให้ดูนะทุกคน จะได้แบบงานผิวแบบผิวจริงจังอะผิวอมชมพูเบาๆเลยนะ นะคะทุกคนดูนะ กิ๊กลงตรงจมูกเพื่อให้ดูแบบ ให้ดูน่ารักน่ารักนะคะ กิ๊กจะไม่ปัดไม่ตกต่ำกว่าร่องจมูกนี้นะคะพยายามนะคะมันจะทำให้หน้าเราดูสั้นแล้วก็ดูเด็กลงค่ะการลงบลัชแบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะได้แบบงานผิวแบบชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆถึงเราจะเติมเพิ่มไปอีกมันก็เม็ดสีมันก็ไม่ได้แบบเข้มกว่านี้เยอะนะเดี๋ยวกิ๊กจะลงแป้งฝุ่นให้ดูค่ะ แป้งฝุ่นตัวนี้นะตัวนี้คือใกล้จะหมดแล้ว ด้วยความที่กิ๊กลงงานผิวไปแน่นแล้วใช่ไหมคะกิ๊กก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นนะกิ๊กจะไม่ได้ใช้แป้งพับนะคะ กิ๊กจะใช้แปรงนะคะในการลงแป้งฝุ่นเพราะว่าเราจะไม่เอามือไปถูหน้าเรานะคะมันลดการเสียดสีลดริ้วรอยนั่นเองนะคะและอย่างที่ชอบใช้อุปกรณ์ในการช่วยนะคะเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ สะดวกแล้วก็เร็วแล้วก็แบบได้งานละเอียดอะทุกคนเนี่ยเข้าตามลายผมอย่างเงี้ย แล้วอย่างมือก็ไม่ติดแป้งด้วยนะ โอเคเซ็ตผิวเสร็จแล้วนะทุกคน ไปค่ะ เติมปากด้วยตัวนี้คู่กันเลยนะคะที่ปัดแก้มไปแล้วแล้วกิ๊กก็จะเติมปากด้วยตัวนี้นะคะเห็นไหมคะพอปัดแล้วมันเบามากเลยพอเติมแบบ เดี๋ยวกิ๊กจะลงเซตคู่หูตัวนี้นะคะตอนแรกกิ๊กปัดแก้มไปแล้วใช่ไหมแล้วกิ๊กก็จะทาปากให้ดูนะคะเห็นไหมคะแก้มที่ลงไปแล้วจะค่อนข้างแบบเบามากเลยนะคะ ลงไปให้เต็มปากเลยนะคะ อันนี้ก็คือกิ๊กทาบำรุงไปแล้วนะคะ ก็เลยทาค่อนข้างง่ายนะ จะทาให้ใหญ่กว่าขอบปากจริงนิดนึงนะ ใช่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยจะทาตาแบบเบาๆเลย ลง glitter ตัวเดียวค่ะ ตอนนี้ของ Merrezca นะที่ใช้เป็นเบอร์ 03 Cherry Red นะคะ จะไม่ได้คัดเบ้าเลยนะคะ แต่ว่าจะปัดมาสคาร่าแล้วก็กรีดตาจัดเต็มค่ะ อันนี้กิ๊กแนะนำนะทุกคน มันแตก กิ๊กแนะนำให้ใส่กล่องเอาไว้นะคะ มันก็จะไม่แตกแล้วก็ใช้งานยากดีค่ะ ต้องแกะกล่องก่อนนะ ไปค่ะกิ๊กแต้มมาแบบนี้นะคะ อาจจะเช็ดๆกับทิชชู่ก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ glitter จริงจังมากนะ นี่ค่ะ ลงไปที่กลางตาเลยนะคะ เอาให้ชิดขอบตานะคะ นี่นะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะ ลงตา ก็คือลงตรงนี้ค่ะแน่นๆ ตรงกลางตาแน่นๆ แล้วก็ค่อยๆ blend นะคะ ให้ฟุ้งๆออกไป แบบนี้ ด้วยความที่เราไม่มี cotton bud ที่มาลงตาล่างเดี๋ยวเราจะเอาอีกแท่งหนึ่งในการลงตาล่างให้ดูนะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตอนกิ๊กซื้อด้วยความที่กิ๊กเห็นเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ กิ๊กก็คิดว่ามันจะออกมาเป็นสีชมพู คือผิวหน้ากิ๊กมันเป็นขาวเหลือง กิ๊กก็เลยจะชอบลงอะไรที่มันเป็นสีแบบสีโทนชมพู สีโทนแดงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าเกิดเป็นสีเหลืองสีทองอ่ะ มันจะกลืนไปกับหน้ากิ๊กนะ มันจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่พอซื้อมาแบบมันกลายเป็นสีเนี้ยทุกคนดู มันเป็นสีแบบสีน้ำตาลทองๆอ่ะ ซึ่งแบบเราก็แอบแบบผิดหวังเล็กน้อยนะ สีมันไม่เหมือนกันกับตรงเนี้ย ไปใต้ตานะคะ วาดกิ๊กวาดเต็มขอบตาเลยนะ แล้วก็อีกข้างนึงค่ะ แบบนี้สะดวกนะคะ สะดวกมาก เห็นไหมคะ เวลาแบบอึดๆ2 วิเสร็จเลยแบบนี้คือสะดวกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกรีดตากันนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้ใช้ไม่ดีนะคะ ใช้ไม่ดีก็บอก ก็เลยไม่ได้แนะนำนะคะ เริ่มจากกลางตาค่ะ ไปจนถึงหางตานะ แบบนี้ค่ะ ด้านหลังเติมค่ะ มันเลื่อนลงมานะ โอเคค่ะ ได้แล้ววันนี้หางตาเราก็อีกข้างหนึ่งทำให้คล้ายๆกันนะคะ หางจะยกขึ้นจากหัวตาเล็กน้อยนะคะ เริ่มจากกลางตาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ด้านหาง โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับกรีดตานะ วันนี้ต้องปัดมาสคาร่าจัดหนักหน่อยนะ เพราะว่าตาดูค่อนข้างที่จะแบบ ดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เดี๋ยวกิ๊กจะพาปัดมาสคาร่ากันนะคะ มาค่ะ มาปัดมาสคาร่านะทุกคน กิ๊กแต่งตากรีดตาเสร็จแล้วนะคะ แล้วกิ๊กก็จะมาปัดมาสคาร่าทุกคนคอยดูนะ การปัดกับไม่ปัดมันแตกต่างกันมากเลยนะคะ เราเริ่มที่ดัดขนตาค่ะ ใส่เข้าไปให้มันชิดกับขอบหนังตามากที่สุด แล้วก็หนีบแบบนี้เบาๆก่อนนะ ว่าไม่โดนหนังตา แล้วก็ค่อยเพิ่มแรงนะคะ งับให้สุดนะคะ แล้วก็ขยับออกมาค่ะ ค่อยๆขยับออกมาทีละน้อยๆนะคะ ให้ขนตามันมีความงอน ถ้าเกิดเราดัดแบบนี้ครั้งเดียวเลยอ่ะ มันก็จะแบบหักนะ ก็เพิ่มความงอนที่ปลายขนตาด้วยนะคะ จะได้งอนตั้งแต่โคนยันปลายนะ เห็นไหมคะ อีกข้างนึงเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะ ขยับออกมาทีละนิดนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปปัดมาสคาร่ากันค่ะค่ะเราดัดขนตาแล้วนะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวกิ๊กจะปัดมาสคาร่าให้ดูนะ เดี๋ยวกิ๊กต้องขอใช้กระจกเสริมกิ๊กใช้ตัวนี้ค่ะของเมอร์เรสกาค่ะตัวนี้ก็ เพิ่มความหนาได้ดีค่ะแต่ว่าตอนล้างจะล้างออกยากนะคะ แต่ระหว่างวันก็คือดีค่ะไม่แพนด้า เริ่มปัดจากหัวตาแบบนี้นะคะแบบนี้ด้านหางแบบนี้ คือใช้เนื้อมาสคาร่าใส่เข้าไปที่ด้านโคนขนตาเยอะๆนะคะแล้วก็ขยี้ขยี้ออกมาแบบนี้นะคะ ตรงแบบนี้นะคะตรงกลางปัดขึ้นไปแบบนี้ด้านหัวปัดออกไปเฉียงออกไปค่ะเฉียงออกไปตามรูปตานะคะ มาสคาร่าที่ใช้มาในระยะหนึ่งแล้วอะจะเซ็ตตัวได้ดีเลยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นมาสคาร่าใหม่นะจะต้องแบบว่าคือเวลาเอาเนื้อมาสคาร่าไปลงขนตาขนตาเรามันจะตกมาหนึ่งระดับนะคะแบบนี้นะ แบบนี้ ขยี้ที่โคนก็ค่อยบีบให้พยายามให้ครบทั้งหมดนะคะ แบบนี้ แล้วก็หางตาขนตากิ๊กหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ ปัดกับไม่ปัดเห็นไหมความต่างไหมคะเดี๋ยวกิ๊กขอปัดด้านล่างนะคะเดี๋ยวค่อยจุ่มใหม่อีกทีนึงแล้วก็ขึ้นมาปัดด้านบนนะเพราะว่าด้านล่างจะไม่จุ่มใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะค่ะเราจะใช้มาสคาร่าที่เหลือติดแปรงนะคะในการปัดนะ แบบนี้ค่ะ เบามือที่สุดค่ะต้องใช้กระจกเสริมนะคะดูว่าน้องขนตานอนอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็ค่อยๆเขี่ยออกมาค่ะ เดี๋ยวกิ๊กขอปัดด้านบนอีกรอบนึงนะคะ คิดว่ากิ๊กจะไปต่อขนตาแล้วแหละทุกคนจะได้ไม่ต้องปัดมาสคาร่าแล้วก็เวลาล้างจะได้ไม่ต้องขยี้ตานะแล้วก็เดี๋ยวกิ๊กคือกิ๊กเคยต่อไปแล้วนะคะ 2-3 รอบมันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะเดี๋ยวกิ๊กบอกข้อเสียไว้ก่อนเลยว่าการต่อขนตานะคะก็คือมันข้อเสียนะมันจะทำให้เราต้องดูแลน้องเพิ่มขึ้นมานะเวลาล้างหน้าอย่าเอามือไปถูน้องนะ แล้วก็คือแต่ก็เพิ่มขั้นตอนหวีขนตาให้มันเป็นทรงอะค่ะการต่อขนตานะแล้วก็นอนคว่ำหน้าไม่ได้นะขนตาพังแต่ปกติเราก็ไม่ได้นอนคว่ำกันอยู่แล้วนะแล้วก็เวลาล้างคือพยายามจะไม่ค่อยได้แต่งตาเยอะเพราะว่าเวลาล้างเราจะไม่ค่อยไปยุ่งกับน้องขนตานะคะน้องขนตา มาค่ะอันนี้ก็คือปัดกับไม่ปัดนะคะเดี๋ยวเรามาปัดอีกข้างนึงให้ดูนะคือปัดมันจะทำให้ตาเราดูโตขึ้นดูสดใสขึ้นนะมาค่ะเรามาปัดอีกข้างหนึ่งนะคะไปอย่างรวดเร็วค่ะ เมื่อกี้เนี้ยที่กิ๊กรีวิวการต่อขนตาบอกข้อเสียไปแล้วในเรื่องของการดูแลแล้วก็เราจะต้องระมัดระวังขนตาเราแล้วก็เราจะแต่งตาไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าเราจะไม่ค่อยไปยุ่งกับขนตาเราแล้วก็น้องจะมีอายุติดทนอยู่ประมาณนะคะ 1-2 เดือนค่ะก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของขนตาแล้วก็กาวของร้านที่เราไปทำนะ ส่วนข้อดีก็คือตื่นมาก็สวยเลยทุกคนไม่ต้องมานั่งปัดมาสคาร่าแบบนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องปัดมาสคาร่าแล้วก็อายไลเนอร์แทบจะไม่ได้ใช้เลยเครื่องสำอางอะค่ะไม่ค่อยจะได้แต่งตาเลยนะเพราะว่าด้วยความที่ขนตาที่เราติดมามันพุ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องใช้เวลากับการแต่งหน้าตรงขนตาเราเลย เดี๋ยวกิ๊กกำลังคิดอยู่นะว่าจะไปต่อหรือเปล่านะคะ ด้วยความที่แบบขนตากิ๊กมันบางแล้วมันก็ไม่ค่อยงอนด้วยแหละทุกคนกิ๊กก็เลยแบบมีความรู้สึกแบบอยากต่อขนตาจังเลยมันจะได้ประหยัดเวลานะทุกคน แล้วก็ขนตาล่างค่ะ นี่นะ เราก็ไม่ต้องถ้าเกิดเราต่อใช่ไหมเราก็ไม่ต้องมานั่งแบบไม่ปัดเราก็ไม่ต้องล้างมาสคาร่าที่ติดอยู่กับขนตานะ แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่นะ ก่อนนะกลคิ้วเส้นแรกงอกขึ้นมาแล้วเส้นถัดๆไป คือถ้าเขียนทุกวันใช้เวลาไม่เยอะทุกคน เห็นไหมคะแป๊บเดียวหลังคาคิ้ว แอบมีความเขียนง่ายทุกคนมันลื่นๆนะคะพอทาไพรเมอร์ไปแล้วอะ เขียนคิ้วข้างค่ะ ดินสอเขียนคิ้วแบบชื่อนี้ถึงจะเขียนจะเราให้แหลมที่สุดเลยนะคะ เอาให้คล้ายๆกันนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะหลังคาคิ้วนะ นี่ค่ะเสร็จเส้นโครงคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ เมจิกนะคะเขียนฐานคิ้วแล้วก็หางคิ้วให้คมขึ้นนะคะ ของที่กันค่ะใช้ป่นคิ้วนะวันนี้กิ๊กจะใช้สีที่อ่อนที่สุดเลยค่ะ ด้านหลังแบบนี้นะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ จะใช้กาวกับมาสคาร่าที่ใกล้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวทุกคนคอยดูนะกิ๊กจะใช้กาวในการเซตคิ้วค่ะทาลงไปแค่นี้เลยนะต้องรีบนะคะเพราะกาวมันจะแห้งนะก็ใช้มาสคาร่าค่ะ หวีน้องตั้งขึ้นแบบนี้นะ ต้องเร็วนะคะถ้ากาวแห้งนี่คือชีวิตจบนะ ต้องแม่นยำด้วยค่ะเพราะมันแก้ไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วตั้งเลยฟูเลยถ้าปกติใช้มาสคาร่าอย่างเดียวมันก็จะเพิ่มความหนาให้เส้นแต่มันจะไม่แบบตั้งมากนะทุกคนนี่ขนาดลองฟังแล้วหวียากแล้วนะ พอเจอกาวเข้าไปเอาอยู่ค่ะ โอ๊ยจิ้มผิดอันไปค่ะ แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ